นี่คือ มังกรงั้นเหรอ มังกรที่แท้จริงได้หายไปจากโลกนี้แล้ว แต่คนผู้นี้กลับจับมังกรตัวเป็นๆมาได้ นั่งตกมาตั้งนาน ในที่สุดวันนี้ข้าก็จับมันมาได้ เจ้าเป็นผู้นำโชคมาให้ข้าจริงๆ ผู้อาวุโสพูดเล่นแล้ว มังกรทองตัวนี้ที่โชคเข้าข้างได้ ก็เพราะความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสนั้นไร้เทียมทาน จับมังกรเหมือนกับการจับแมลง ช่างน่าชื่นชมจริงๆ มันไม่ง่ายเลยที่คนคนนี้จะจับมังกรบนเส้นทางแห่งจักรพรรดิ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเด็กคนนี้ช่างน่าตลกจริงๆ บรรดาผู้ที่เดินบนถนนสายนี้เพื่อไปยังความเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ล้วนหยิ่งผยองเลือดเย็นและสูงส่ง แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยละที่ข้าเห็นคนประจบสอพลออย่างเจ้า ตามกติกาสำหรับผู้ที่มาครั้งแรก ข้าจะให้อะไรกับเจ้าสักอย่าง นี่คือทั้งหมดที่ข้ามีอยู่ เจ้าจงเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าอย่างไร ผู้อาวุโส ข้าสามารถเลือกสิ่งที่ท่านมีได้หรือ แน่นอน เจ้าสามารถเลือกสิ่งที่เจ้าชอบได้เลย เช่นนั้น ข้าขอเลือกคันเบ็ดของผู้อาวุโสก็แล้วกัน เจ้าเด็กทรยศ ข้าไม่มีทางให้คันเบ็ดตกปลานี้แก่เจ้าหรอก นี่คือสิ่งที่ข้าใช้สำหรับงานอดิเรกประจำวันของข้านะ เช่นนั้น ข้าขอเลือกตะกร้าไม้ไผ่ใบนั้น ที่ผู้อาวุโสเอาไว้ขังมังกร นี่ข้าก็ให้ไม่ได้เช่นกัน อะไรกัน ก็ผู้อาวุโสเป็นคนพูดเอง ว่าข้าสามารถเลือกได้ทุกอย่างที่ท่านมี เจ้าหนู ข้าบอกว่าไม่ก็คือไม่เซ่ ผู้อาวุโส หากว่าตามกฎแล้ว ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสจะเป็นผู้ฝ่าฝืนกฎเสียเองนะขอรับ ไม่ ใครว่าข้าไม่ทำตามกติกา เจ้าหนู หากเจ้าได้เดินบนเส้นทางแห่งจักรพรรดิอีกครั้ง ก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมข้าด้วยล่ะ ข้าจะให้คันเบ็ดและตะกร้าไม้ไผ่นี้แก่เจ้า ขอบคุณผู้อาวุโส ข้าจะต้องกลับมาแน่นอนขอรับ อย่ายิงจนเกินไป ข้าลืมบอกเจ้าว่ามีเส้นทางแห่งจักรพรรดิเพียงไม่กี่แห่งในโลก และผู้บำเพ็ญตนทั่วไปสามารถเปิดเส้นทางแห่งจักรพรรดิได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตของเขา มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดเส้นทางแห่งจักรพรรดิเดิมเป็นครั้งที่สอง ข้าก็ลืมบอกผู้อาวุโสเช่นกัน ข้าไม่ได้เป็นคนเปิดเส้นทางแห่งจักรพรรดินี้ แต่คนผู้นั้นที่เปิดนางไม่มา ข้าเลยเข้ามาแทน ช่างเถอะทิ้งข้าไว้ที่นี่ละ ผู้อาวุโสท่านอย่าโกรธไปเลย ท่านอยู่ที่นี่คนเดียวคงจะเหงาแย่ ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อบรรเทาความเบื่อของท่าน ข้าเบื่อจะแย่ ข้าตกเบ็ดอยู่ที่นี่นานเท่าไรก็ไม่อาจรู้ได้ แต่ไม่คิดเลยว่าวันนี้ข้าจะโดนเด็กรุ่นลูกอย่างเจ้าถอนงอก ช่างเถอะ รีบไปได้แล้ว ข้าคิดว่าแม้เจ้าจะโชคดี แต่ก็คงไม่มีทางได้เป็นจักรพรรดิ ผู้อาวุโสแล้วข้าเลือกสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ แน่นอน กฎนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ผู้อาวุโส ลูกกุญแจนี้มีความวิเศษอย่างไร ลูกกุญแจดอกนี้น่ะหรือ มันมีต้นกำเนิดที่ลึกลับ และมันสามารถเปิดอาณาจักรที่เราไม่รู้จักได้ กุญแจนี้มีค่ามากที่สุด แต่ด้วยนิสัยเจ้าเล่ห์ของเด็กคนนี้ คงคิดว่าข้าจะยอมมอบกุญแจให้แบบง่ายๆสินะ ยังไงขิงแกก็ย่อมต้องเผ็ดกว่าอยู่แล้ว สุดยอด ฟังผู้อาวุโสพูดแล้ว สิ่งนี้คงจะมีค่าไม่น้อย ผู้อาวุโสท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ดูท่าทางของท่านไม่ค่อยจะดีเลย เปล่า เจ้าคงจะเหนื่อยแล้ว รีบกลับไปเถอะ ผู้อาวุโส ข้างหน้ายังมีทางเดินไปต่อ ข้ายังอยากเดินไปอีก บางที ข้างหน้าอาจจะเจอคนที่ใจดีแบบผู้อาวุโสอยู่ก็เป็นไปได้ เฮ้ยลุง ข้าไปก่อนนะ เป็นเด็กที่ประหลาดอะไรอย่างนี้ ไม่เพียงแต่กล้าเข้ามาเดินเล่นบนเส้นทางแห่งจักรพรรดิที่ผู้อื่นเป็นคนเปิดเท่านั้น แต่ยังสร้างชื่อให้ตัวเองเป็นครั้งแรกบนเส้นทางแห่งจักรพรรดิ เส้นทางเก้าจักรพรรดิคนทั่วไปจะมีรายชื่ออย่างน้อยก็ต้องผ่านสามเส้นทางขึ้นไป แต่ว่า เด็กคนนี้โชคดีที่ยังไม่มีจักรพรรดิ ผลสุดท้ายจะเป็นยังไง สมกับการรอคอยจริงๆรอนานแล้วนะข้าว่าไม่ต้องรอแล้วมั้งใช่ตอนนี้โอรสสิบแปดคงจะติดอยู่ข้างในแล้วละ อ่ามีคนสติดีที่ไหนจะกล้าเข้าไปกันเส้นทางแห่งจักรพรรดินี้ผู้อื่นเป็นคนเปิดแท้ๆแต่กลับกล้าเดินเข้าไป พระแม่ข้าว่าอย่ารออีกเลยรีบแจกลูกท้อเถอะ และพิธีอาบน้ำที่สำคัญที่สุดของเทพธิดาคือตอนนี้ สาวใช้ผู้นี้โอรสสิบแปดของเจ้าเข้าไปนานมากแล้ว ข้าเกรงว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆเขาก็แค่เข้าไปเดินเล่นบนเส้นทางแห่งจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ จะเกิดอะไรได้ ที่เขายังไม่ออกมาบางทีเขาอาจกำลังเล่นสนุกอยู่ในนั้นก็ได้ นางฟ้าสาวใช้ผู้นี้มีพรสวรรค์เหนือกว่าคนทั่วไป เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งจริงๆแต่เขามั่นใจในโอรสสิบแปดมากเกิน หากวันนี้โอรสเทพสิบแปดสิ้นพระชน สาวใช้ผู้นี้ก็คง เอาเลย กวนเต๋านี่คือชะตากรรมของฉินชู ชีวิตที่เสเพลมีเพียงทางตันในบั้นปลาย แต่ทำไมข้าถึงยังรู้สึกว่าลูกพี่ลูกน้องของข้ายังสบายดีล่ะ เฮ้อตอนนี้ข้าว่าร่างกายและชีวิตของฉินชู คงจะกลับไปเป็นตัวอ่อนและหาทางเกิดใหม่อยู่นั่นแหละ